สวัสดีครับพบกับผมต้นปาล์มนะครับจากฟาร์มเห็ดกลางกรุงนะครับทางช่อง ด๊อกเตอร์เห็ด Channel ทาง YouTube นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็มีเทคนิคในการเปิดหน้าก้อน ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า นางลม หรือว่าเห็ดเป่าฮื้อ จะมีวิธียังไงที่ทำให้เห็ดออกดอกเยอะที่สุดครับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะคอมเมนต์แนะนำก็ได้นะครับ ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ การเพาะเห็ดแต่ละประเภทนะครับ วิธีการที่ทำให้เห็ดออกดอกเยอะๆก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าฟาร์มไหนทำได้ก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ในวันนี้ผมก็มีเทคนิคในการเปิดหน้าก้อนเห็ดตระกูลนางฟ้า นางลม หรือเป่าฮื้อให้ออกดอกเยอะๆมาฝากกันนะครับงั้นเรามาดูกันนะครับว่าเทคนิคที่ว่ามีอะไรกันบ้างครับข้อแรกนะครับ เราต้องดูว่าเชื้อเห็ดเนี่ยเดินเต็มถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับ วิธีการสังเกตก็ง่ายมากครับผมสังเกตดูนะครับ เชื้อเห็ดนะครับมันต้องเดินจากปากถุงไปถึงก้นถุงเลยนะครับ ก้นจะต้องขาวจั๊วะอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าก้อนเห็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับผม เปิดดอกเห็ดก็ออกดอกชัวร์ครับผม อย่างก้อนเนี้ยครับ เปิดดอกได้นะครับ อย่างก้อนนี้ก็เปิดได้ครับ ก้อนนี้ก็เปิดได้ครับ ส่วนก้อนเนี้ยครับผม เปิดดอกไม่ได้ ถ้าเปิดหน้าก้อนแล้ว เห็ดจะไม่ออกดอกครับผม ซึ่งอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่สองอย่างเองนะครับหนึ่งก็มีแอลกอฮอล์เจือจางครับผม ใส่แอลกอฮอล์ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่น้ำไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีด้ามช้อนเล็ก ต้องใช้ช้อนเล็กนะครับ จึงจะถนัดมือกว่า ถ้าใช้ช้อนใหญ่นะครับ มันจะไม่ถนัดมือเราเองนั่นนะครับ เราต้องฉีดด้ามช้อนทุกครั้งเพื่อให้ทุกอย่างสะอาดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ เปิดจุกกระดาษนี่ออกก่อนนะครับ แล้วมันจะมีสำลีใช่ไหมครับ เราก็ใช้มือที่สะอาดดึงออก ดึงออกให้ให้หมดไม่ให้สำลีเหลือ ก่อนที่เราจะใช้ด้ามช้อนขูดเม็ดข้าวฟ่างออก เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ ด้วยการฉีดแอลกอฮอล์นั่นเองนะ ฉีดอย่างนี้นะครับ มาขูดเม็ดข้าวฟ่างกันเลยนะครับผม การขูดหน้าก้อนนะครับผม ต้องใจเย็นนะครับ อย่าใจร้อนนั่นเองนะครับผม ค่อยๆทำค่อยๆทำนั่นเองนะครับผม ขูดลักษณะออกมาให้เป็นหน้าตัดนะครับ อย่าคว้านให้เป็นหลุมนั่นเอง เพราะถ้าหน้าก้อนเสียหายมาก จะทำให้เห็ดออกดอกช้าครับผม แทนที่จะออกประมาณ สามถึงห้า วัน ก็กลายเป็น เจ็ด วันถึง สิบห้า วันเลยนะครับ การเปิดหน้าก้อนนะครับ เราต้องเคลียร์หน้าก้อนให้สะอาดอย่างนี้นะครับผม ถ้าเคลียร์ไม่สะอาดโรคราก็จะมาครับผม วันนี้ผมก็จะมาเปิดหน้าก้อนสักร้อยก้อนนะครับผม ก้อนเห็ดที่เป็นอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าราคังคกนั่นเองนะครับผม ซึ่งราชนิดนี้นะครับ ก็นำไปเปิดดอกแล้วก็ออกดอกได้เหมือนกันครับ เฮ้ยเหนื่อยมากเลยครับผม เปิดเสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยก้อน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ในโรงเปิดดอกกันเลยครับผม เอ้ย ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโรงเห็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะนำก้อนเห็ดไปเรียงที่ชั้นวางเห็ดนะครับ ซึ่งเทคนิคนะครับก็มีเทคนิคนิดนึงนะครับผม เราอย่าเรียงก้อนเห็ดให้หน้าหน้าเงยขึ้นมาแบบนี้ครับผม ถ้าเราวางเงยหน้าแบบนี้ เวลาเรารดน้ำน้ำมันจะเข้าหน้าก้อนเต็มๆเลยครับ เราต้องวางตูดให้มันกระดกขึ้นมานิดนึงแบบนี้ครับ ซึ่งเราก็ต้องหนุนนะครับให้ตรงก้นเนี่ยสูงกว่าตรงหัวนั่นเองนะครับ มันก็จะกดอย่างนี้ครับ ซึ่งเวลาน้ำมันจะเข้าหน้าก้อน มันก็ไหลตกลงมาครับ ตอนนี้นะครับก็เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้นะครับ เราก็ต้องให้ความชื้นรดน้ำนะครับ ลง อี เว็บ แบบนี้ครับ ไม่น่าจะเกินสามวันนะครับผม เห็ดออกดอกชัวร์แน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจริงหรือเปล่า เห็ดออกดอกชัวร์หรือเปล่าครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ ผ่านไปสามวันเองนะครับผม เห็ดก็ทยอยออกมา ก็จะครบทุกก้อนแล้วครับ บางก้อนก็ยังไม่ออกครับคาดว่าไม่เกินห้าวันเต็มโรงแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนกับเทคนิคการเปิดหน้าก้อนที่นำมาฝากกันครับ ถ้าชอบก็ลองเอาไปทำกันดูได้เลยนะครับผม รับรองได้ผลชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่อง ด๊อกเตอร์เห็ด Channel ทาง YouTube นั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างเลยนะครับผม ช่วยกันแชร์เยอะๆเพิ่มกำลังใจให้ต้นปาล์มนะครับผมข้างล่างนะครับ กดเลยครับ กดกระดิ่งเลยครับผม กดเลยครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ อย่ากดด้วย กดเลย กดเลย